แกเพชร
อย่าอย่าอย่าปล่อยน้องปล่อย
บุ้มบุ้มอ่ะ มาหนูบอกว่า มาน้องเอ๊ะ
ออกออกออก เอาผ้าออกเอาผ้าออก เอาผ้าออก กัดน้องหรือเปล่า อย่ากัดน้องนะลูก เอาผ้าออก
แม่แม่นอนกันถ้าเหม็นเหม็นน้อง
เหม็นน้องเหรอหอมใหม่ดิ
แม่แม่
หอมใหม่ดิไม่น้องเหม็นนะ น้องหอมออกไปหอมหอมแก้มน้องใหม่ดิ
อุ้ยน้องนิทานนี่
หอมแก้มน้องใหม่ดิ
อุ้ย
เหยียบมือน้อง
ทีหลัง ปุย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 